จะตทุกคนหน้าหนาวของแท้มาถึงแล้วจ้ะจะตทุกคนหน้าหนาวของแท้มาถึงแล้วดูเต็มไปด้วยสโนว์จ้ะ <Okay. S 1> จะลูกสาวไม่ทำงานจะวันนี้เกลี้ยมหาของกินยญนเลย วันนี้อะไราๆก็ปิดเยอะจ้ะโรงเรียนเขาก็ปิดเขาก็แคนเซิลนะจ๊ะเพราะว่าสโนโเจอพายุสโนโช่วงนี้สโนโบ่อยจ้ะแต่วันนี้ม่จะทำเมี่ยงกินจ้ะเมี่ยงปะหนึ่งมีของแค่นี้ละจ้ะของก็ไม่ค่อยเยอะอันนี้ใช้แทนประกาศขาวอร่อยนะจ๊ะมันจะกรอบดีจ้ะก,กินอยู่แล้วทุกคนใบโหระพากระต้นหอมเส้นมีแต่น้ำพริกก็ตำเองกันทุกคน จ้ะดูปลาอยู่ในหมอน้อจ้าก,กำลังนึ่งปลานินนะจ้ะมองเห็นกันไหมเอ่ยปลานินนะจ๊ะแต่ไซส์มันเล็กไปผักกาดบางหมดแล้วจ้ะมองเห็นกันไหมเอ่ยถ้าใครมาบอกปลาหมอที่เครียดเลยไซส์ปลาหมอเลยจะ้ะทุกคนกลัวไม่อิ่มจ้าก็เลยลวกหมูเพิ่มนี้มีเรามีหมูช่วยเสริมอาหาร <c oughs> จะดูน้องเ้นหัดหัดลุงป๊อกกินเมียงกันทุกคนเนจิมมีทั้งสองแบบนจะใส่ถั่วกับแบบซีฟู้ดจะให้ดูปลาตัวมันก็ไม่เลวทัางหลาะทุกคนก็พอมีเนื้อให้กินอยู่ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนดูลุงป๊อก เป็นไมน้อเป็นไหมน้องปลาเ็แกะให้แกนะอาจารย์ทุกคนแกะแกะไว้ให้แล้วแกแกปลาไม่เป็นหรอกฝรั่งก่รู้จะแกะปลาทุกคนเป็นไงเป็น trio of coaches that's bigger than the X's and O's. Jesse Gersh, NBC News, Camden, Ohio. And that's nightly news for this Thursday. Thank you for watching everyone. I'm Lester Holt. <laughs> <laughs> I'm sorry, I'm I have News. You. you burn a before you change the sub We. Oui. How did you cook the tilapia? Didn't Oh yeah. <laughs> well, what do you want? Kind of getting full. Where's the rest of that thing I was eating on? I already I had it. Oh, you took <laughs> it? Yeah. What the? So we don't get the same leaf. โอ้ยวันเล็กๆใช่ไหมใช่วันเองกอีกนึ่งอันละ้นฉเรียอ่มมากนกินหงการปทู่าไหมันทันจะใส่หมูลาต้องแกะปลาให้มันแห้งแล้วฝนี้ฝั่หลังเขาแกะปไม่เป็นเห็นไหม อุ้ยอันนั้นมันแกะง่ายตอน,อนร้อนๆไอเบนตอนนี้มันแกะยากช่เเวยกันแกะป้ายฝรั่งเอาเปลือกออกอามาตอนนั้นออกง่ายมากตัวน,นี้ออกยากมากเบนี่เดี๋ยวตั้งติดคอฝรั่งอยากกินได้อยู่แต่ต้องแกะให้โอ้โห What hot Yeah. <laughs> oh. Mm. Okay, thank you. That's good. Uh -oh. How you call it? It's it, it a bone. Bone, bone, bone field. bone Bone, uh, yeah, just a bones You call bone the same everything Bone, thing. yeah. Mm -hmm. That's good. Right now, <laughs> my thing's sliding around. <laughs> Cooperating. So around. You're, You're a coco. troublemaker. <laughs> i gonna make her a piece of lettuce. <laughs> <laughs> yeah, I thought it tasted a lot of peanut in there. Excuse me. <laughs> okay, what else we got here? That's cilantro and basil. Basil, huh? Yep. <laughs> Bye. Mhm. Mm <laughs> Very healthy. Yeah. Couple hours, I'll be back to eat some yeah. crap. Oh. <laughs> well, at least you eat some healthy food. Yeah, a little bit. Make something fun when you eat, you know? No? Yeah. Oh. What about it? oh yeah. Is that okay? Or is that fishy? Fishy. Oh. That's why I hide it here. Oh, okay. <laughs> That's why I hide it. Put some lettuce leaves over. Well, oh. I think I'm gonna call it. You one more? No, I'm full. ดีอ๋อที่รัก put the meat back คนเขากินอิ่มเสร็จเขาก็ไม่เก็บกันต้องมาเก็บของคนเดียวจะกินไม่หมดหรอกขนาดปลาสองตัวเล็กๆทุกคนยังเหลือแกะเอาไว้หน้าหมูกเอาไว้ทําเยอะเลยจ้ะทุกคนจ้ะทุกคนอันนี้ก็ทาไปง่ายจ้รู้ว่าลุงป๊อกแกไม่ชอบหรอกไอพี่องปลาเนี่ยแต่ว่าก็น้อยกับลูกสาวจะกินก็เลยเออทาไปนานๆทําทีปีละครั้งประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน แ้วช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลยจ้ะทุกคนเขาบอกคืนนี้จะมีพายุสโนวมาอีกแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วจ้ะแชรแชรกันอยู่บ้านนี่แหละจ้ะเพราะว่าออกไปก็ลําบากขับรถก็ลําบากแต่แล้วตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ยจ้ะทุกคนไปหาของมาขายของก็แพงขึ้นนะเพราะว่ารู้สึก่าทาง Goodwill เขาจะอัพราคาขึ้นมานิดนึงอย่างเสื้อพัดไซปกติเขาก็จะขายราคาเดียวกับพวกไซเอสมันจะราคา4เอ3ดอลลาร์88นี่เขาเพิ่มราคามาอีกเป็น4ดอลลาร์88ก็ต้นทุนก็ ก็เหมือนจะเยอะขึ้นนะจ๊ะเออไปซื้อของเมื่อวาน,นี้บางตัวเขาขายหกดอลลาร์ก็มีไม่ได้เช็คนึกว่าเขาขายสามดอลลาร์เหมือนเดิมที่ไหนได้เวลาไปจ่ายตังค์เอา้าเมื่อวานเนี่ยไปซื้อของที่กูตวิวโอ้จ่ายตังค์ไปเยอะเลยเพราะว่าเหมือนเขาอัพไพร์ขึ้นนะจ๊ะอืมจ้ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยทุกคนเหมือนทางกูตวิวเขาก็เป็นเหมือนองค์กรการกรุศลนะจ๊ะทุกคนคือเราถึงเราจะเอจ่ายไปแพงบ้างอะไรบ้าง,งก็ถือว่าช่วยกันทําบุญไปเนาะแต่ก็จะทําให้เราได้ กำไรน้อยลงอกันได้กำไรน้อยลงแล้วก็ต้องอาจจะพยายามต้องขายราคาแพงขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าไม่อยากให้มันยังไงล่ะถ้าขายได้กำไรน้อยเราก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยประมาณแล้วทุกคนเอ่อก็มาอัปเดตให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังจ้ะทุกคนแต่ทุกคนช่วงนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะออกไปหาของบ่อยก็ไม่ได้เพราะว่าสโนตกขับรถมันก็ยากนิดนึงจ้ะมันลื่น ขับรถบนสโนว์เนี่ยเวลาสโนโตกมันลื่นนี่จะทุกคนเวลาเลี้ยวทีนี่ต้องลุน้นลื่นไม่นอยจะลื่นไม่นอนแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะลื่นทุกครั้งเวลาเราเลี้ยวนะแต่ว่ามันก็ส่วนมากมันก็ไม่ลื่นอะไรเงี้ยจ้ะเออมันก็อันตรายถ้าเราลื่นไปชนคนอื่นนี่เป็นเรื่องเลยนะทุกคนถ้าเราลื่นปัดๆเปๆไป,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 ปของเราเองมันก็โอเคแต่ถ้ามีรถอยู่ใกล้ๆเงี้ยเราลื่นไปชนเขานี่นิดๆหน่อยๆนี่โอ้หลายตังเลยทุกคนอ่อก็แล้วไม่อยากออกไปไหนถ้าเกิดอะไรมามันก็จะไม่คุ้มก็อยู่บ้านดีกว่านาะ ช่วงสโนตกอยู่บ้านนอนดูสโน่นั่งดูสโน่ไปจ้ะทุกคนจ้ะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนไม่มีอะไรมากหรอกจก้ะจ,จ้ะไม่ายจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจา้า